สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Two Minute Cooking ทำอาหารได้ภายใน สอง นาที แต่วันนี้เป็นวันที่พิเศษสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยมีผู้สนับสนุนหลักเข้ามาเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องครัวตราหัวนางอาย ซึ่งวันนี้นะคะ คุณหมาก็ได้มาเข้าชมรายการของเราด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมาค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิงลีโอ้ยยิงลีกับลือไปยังลิงเลย
ยินดีค่ะ และวันนี้ฉันอยากจะนำเสนอกับเมนูเมนูหนึ่งซึ่งมันหายสาบสูญไปในปัตตภีนี้นานมากแล้ว แต่ฉันไปค้นพบมา
อืม
นั่นก็คือเกี๊ยวซ่า แต่คนอาจจะตลกว่าเอ้ยเกี๊ยวซ่าฉันยังกินอยู่เลยเมื่อวานนี้ แต่นี่คือเกี๊ยวซ่าฉบับเซี่ยวลิ้มยี่
ห้าสี่สามสองจับเวลาครับ
อันนี้นวดแป้งหรือเปล่าฮะ โอ้
เฮ้ย เข้า นี่คือการนวดแป้งของคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งการนวดแป้งที่ใช้พลังงาน สูงสุดเท่าที่ฉันเคยทำอาหารมา ต่อไปก็คือการ รีดแป้ง แป้งเราได้แล้ว
ไล่แล้วเหรอคะ
ได้แล้ว ต่อไปเราจะทำไส้
เหมือนชกสิงโตไงไม่รู้
หลังจากนั้น เราจะทำการห่อ
อาจารย์ครับอาจารย์มัวแต่ทำท่าเนี่ยจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับเนี่ยเร็วครับอาจารย์จะหมดเวลาแล้วครับ
เป็นมือที่ อันเดียวอิ่ม
คุณมาวันนี้คุณได้มาเจอของดีเลยนะเนี่ย
เหรอครับ
เหลืออีกสิบวิครับผม
สิบวิก็แสดงว่าทอดไม่ทันแต่ไม่เป็นไรครับเรามีแผนสอง เรียบร้อย
เอ๊ะ
เข้ามา เปิดเปิดไอ้เนี่ยคุณจะเปิดมันยังไงเนี่ยฮะ
เออ
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องได้แล้ว นับถอยหลังได้เลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาอาจารย์
เรียบร้อยเกี๊ยวซ่า แต่เราจะว่า
โอ้ เกี๊ยวซ่า
ใช่
ซ่าทุกหยด
ก็นี่ไง ซ่าจนเหลือครึ่งขวด เรียบร้อย
และเพื่อเป็นเกียรติแก่แขกรับเชิญที่มารายการเราครับผม
เหลียวกล่องเหลียวกล่อง
ชิมตรงนี้หนึ่ง
จากเซี่ยวเซี่ยวหลิมยี่ครับจะ
คำเดียว
คำเดียวครับผม เออถ้ายังไม่ซ่าพอเดี๋ยวผม ซ่าซ่าพอไหมฮะ
จ้าครับ จ้า
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็หมดเวลาลงแล้วกับ Two Minute Cooking ทำอาหารได้ภายในสองนาที ต้องบอกกันว่าขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรา ก็ขอบคุณมากที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราตลอดไปทุกเทป
ครับผม
ทุกคนปรบมือให้คุณหมาค่ะ
เอ๊ะ
เหลียวกล่องครับเหลียวกล่องครับอาจารย์อัวเนี่ยจะเป็นสปอนเซอร์ครั้งแรกครั้งนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
อ่ะใช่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 
แล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายเลยครับ
ก็ ทำไมอะครับคุณหมา
โอ้ ถามครั้งเดียวนะครับ
อ่า
แหลกได้หรือเปล่าครับ